คลิปนี้สมศรีขอย้อนกลับไปนะ กลับไปวันที่สมศรีมาเจ้า มี เอฟ ซี บอกให้สมศรีรีวิวอ่ะสมศรีจะรีวิวให้พออันนี้อาหารบนเครื่องบินนะคะ จากเดนมาร์กมากาตาร์มาโดฮา สายการบินกาตาร์แอร์เวย์เนาะ ก็จากเดนมาร์กมา กาตาร์ก็ประมาณห้าชั่วโมงเจ้า สมศรีว่ามันบินไม่ไกล แล้วช่วงนั้นน่ะ วันที่สมศรีมาสมศรีกลัว <laughs> บอกตรงๆว่ากลัวเครื่องบิน คือพอเห็นเครื่องบินเกาหลีตกแล้วสมศรีกลัวไงสมศรีจกเสื้อผ้า วันนั้นนะตัดสินใจว่าจะมาหรือมาจะมาหรือมาตัดสินใจหลายรอบมากเลยเจ้า จาคอบก็ปลอบใจเนาะเฮ้ยสมศรีมา สมศรีก็เลยมาเจ้า ก็มีหลายคนถามทำไมจาคอบไม่มา จาคอบจะ จะมาเมืองไทยคือปีละครั้ง คือเดือนกรกฎาคมเท่านั้นนะคะ เพราะแกทำงานเนาะ ถ้าแกมาช่วงเนี่ยแกก็จะได้แกจะไม่ได้เงินเดือนนะคะ เพราะว่าแกทำงานออฟฟิศนะคะ เดนมาร์กก็จะมีปีหนึ่งก็จะ holiday หนึ่งเดือนก็คือเดือนกรกฎาคม อันนี้สนามบิน โดฮานะเจ้า มี เอฟ ซี หลายท่านถามสมศรีว่าบินสายการบินนี่ดีว่ะสมสำหรับสมศรีคิดว่ามันดีมากเลยเจ้า เพราะมันเป็นสายการบิน อันดับหนึ่งของโลกนะคะ สายการบินกาตาร์แอร์เวย์นี่นะ อืม อันนี้ก็สนามบินของเปิ้น สมศรีว่าจำสนามบินเปิ้นก็สวยงามเจ้า สมศรีถ้าจะซื้อตั๋วเครื่องบิน คุณสามีก็จะดูก่อนนะจ๊ะว่า เราจะไปนั่งรอกี่ชั่วโมง อันนี้สมศรีแทบจะไม่ได้รอเลยนะเจ้า เพราะว่ามันเปลี่ยนเครื่องประมาณสองหรือสามชั่วโมง คือเราก็จะเดินหาเกตแค่นั้นแหละเจ้า แล้วก็ไปยืนรอแค่นั้นเองนะคะ เราไม่ได้รอเป็นห้าหกชั่วโมง ถ้าซื้อตั๋วเครื่องบินเราต้องดูเจ้า แล้วขากลับ สมศรีซื้อไปกลับจ้ะก่อ ขากลับบินตรงนะเจ้า มันไม่ได้มารอเครื่องนะขากลับอะไม่ได้เปลี่ยนเครื่อง บินตรง สำหรับสมศรีถ้าสมมติว่ามารอเครื่องก็ดีเจ้า เราจะได้ แข้งขาเราจะได้แบบ ออกกำลังกายเนี่ย ถ้าบินตรงอย่างเดียวก็คือเหนื่อยเนาะสิบเอ็ดสิบสองชั่วโมงอะเนาะ แต่มันก็แล้วแต่คนชอบอีแต่ถ้าคนชอบเปลี่ยนเครื่องเนาะสำหรับสมศรีถ้าเปลี่ยนเครื่อง ถ้าเปลี่ยนไม่นาน สมศรีโอเคอยู่เจ้า ถ้าเปลี่ยนนานๆเป็น หกชั่วโมงขึ้นนี่คือก็ไหวเหมือนกัน อันนี้ก็รถบัสเพราะว่าช่วงนี้เขาทำสนามบินตีกาตีโดฮาเออ มันก็เลยต้องขึ้นรถบัสนะคะ มาขึ้นเครื่องต่อไปเมืองไทย แล้วจากโดฮามาเมืองไทยก็หกชั่วโมงเจ้า รวมแล้วก็สิบเอ็ดชั่วโมงพอดี จากเดนมาร์กไป ไปโดฮาน่ะ บนบนเครื่องบินนะ ไม่มีคนไทยสักคน มีสมศรีคนเดียว ถามคนไหนก็ไม่ใช่คนไทย มีแต่ฟิลิปปินส์กับไอ้เนี่ยนี่ คนจีน คนไอ้เนี่ย คนเวียดนามเจ้าที่ขึ้นนะพอขึ้นขึ้นเครื่องปุ๊บเขาก็จะแจกผ้าเย็นก่อนเลย เจ็ดมือนะผ้าเจ็ดมือนะเจ้า อันนี้ช่วงพนักงานคนไทยนะคะ สายการบินนี่นะ ถ้าสมมุติเขาขึ้นเครื่องปุ๊บ จากโดฮามาเมืองไทยเนี่ย จะมีพนักงานต้อนรับเป็นคนไทยนะคะ แอร์น่ะ เออ แอร์โฮสเตสจะเป็นคนไทยเจ้า แล้วก็จะมีฝรั่งอยู่โดย คนสองคนนี่แหละ ส่วนมากจะเป็นคนไทยนะคะ แต่จากเดนมาร์กมาโดฮาน่ะ เป็นฝรั่งหมดเลยเจ้า ไม่มีคนไทยเลย อืม เปิ้นก็จะมีประกาศเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้เครื่องกำลังขึ้น สำหรับสมศรีว่าสายการบินเนี่ยมันดี สมศรีเคยนั่งนะ เพราะเฮานั่งสายการบิน เอ่อ กาตาร์แอร์เวย์เนี่ย ตอนเราไปเปลี่ยนเครื่องน่ะ เราไม่ต้องยืนรอ เราต้องไปไอ้อย่างเป็นห้องอย่างสแกนกระเป๋าอะ กระเป๋าที่เราสะพายใช่ไหม ถ้าเป็นสนามเอ็มสนามบินอื่นน่ะ เขาจะสแกนกระเป๋าอีกรอบหนึ่งจะก็ แต่ตีสมศรีมาวันนี้ ไม่มี ไม่ได้แกน ไม่ได้สแกนกระเป๋าเลยนะเจ้า พอลงเครื่องปุ๊บเขาก็เอาไปส่งที่หน้าเกตเลย อันนั้นเขาก็ไปซอเอาว่าเขาจะไปเกตไหน <laughs> ต้องสแตมป์ต้องไม่ต้องสแกนกระเป๋ารอบสองเจ้า จากโดฮาไปเมืองไทยก็คือหกชั่วโมงอย่างที่สมศรีบอกสมศรีก็ว่ามันไกลเออ มันก็สบายเราก็จะได้รีแลกซ์เนาะ แต่ก่อนรอบก่อนสมศรีไปเปลี่ยนเครื่องที่ตุรกีเนาะสมศรีเปลี่ยนเครื่องที่ตุรกี ตุรกีสนามบินมันใหญ่เจ้า ถามว่าบริการดีไหมสมศรีก็ว่าดีนะตุรกีอ่ะ อืม ตุรกีก็บริการดี สำหรับสมศรีนะ แล้วก็นั่งฟินแอร์เหรอ เออ ฟินแอร์ ใช่ละมั้ง ฟินแอร์นี่แหละ เจ้าก็สมศรีเคยนั่ง สนามบินมันก็ใหญ่เหมือนกัน อืม สมศรีอ่านภาษาไม่ออกนะ แต่สมศรีถามเอาเจ้า เฮามีตั๋วเครื่องบินอยู่ในตั๋วมันต้องกลัว ถามเอา อันนี้พอเครื่องขึ้นเลยสองชั่วโมงกะเปิ่นก็มาเสิร์ฟอาหารนะคะเปิ่นก็จะมีอาหาร สมศรีว่าสายการบินเนี่ยมันเป็นอาหารแบบอาหารของแขกหรือว่าอาหารของคนไทยเนี่ยมันจะเข้ากันได้เจ้า อันนี้ข้าวผัดเนี่ยข้าวผัดต้มยำนะอร่อยมาก แล้วก็จะมีเค้กแล้วก็มีผลไม้ อร่อยอร่อยก็พอเอาเจ้า ซ่อนซ่อมเปิ่นก็มันเป็นไม่ได้เป็นพลาสติกเห็นไหม เป็นช้อนส้อมแบบสแตนเลสหมดเลยเจ้า สมศรีว่าเปิ่นมันดีอ่ะ เออ <laughs> สำหรับสมศรีนะสมศรีว่ามันดีเจ้า มันอร่อย อันนี้พอเครื่องจะลงเปิ่นก็เสิร์ฟแซนด์วิชอีกอันหนึ่งนะคะ เพราะมันเป็นช่วง ช่วงเย็นเนาะ เออ ช่วงเย็นเพราะสมศรีเดินเดินทางตอนตอนเย็นไง อันนี้เครื่องจะลงแล้วเจ้า ตอนวันนั้นเครื่องจะลงอ่ะวันตีสมศรีมามันหนาวมากเห็นไหมพอลงพอมาข้างหลังอ่ะอู้ยแทบจะทุกบ้านก่อไฟอ่ะ <laughs> มันคงจะหนาวมากเลยวันนั้นน่ะ พอวันนี้สมศรีมาอยู่บ้าน มันหนาวแล้วเจ้า สมศรียังเปิดแอร์อยู่เลย สักสองสักสามองศาน่ะเออสมศรียังเปิดแอร์อยู่เลยเจ้า นี่แหละเจ้าสมศรีก็มารีวิวให้ดูนะคะเพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านขอมาก็ตามคำเรียกร้องเนาะ ก็ ไม่ค่อยมีอย่างมากมายเจ้า อันนี้ก็ตอนตีลงเครื่องตีเมืองไทยนะคะอันนี้เป็นออฟฟิศใหม่หรือว่าเป็นเป็นห้องอะไรอย่าง สนามบินสุวรรณภูมินั่นแหละแต่ว่าเป็นตึกใหม่ก็เลยต้องเดินไปหากระเป๋านะคะ เดินไกลเหมือนกันต้องนั่งรถไฟไปแหมต่อหนึ่งมีหลายท่านถามอ่ะหูได้จะใดมันจะมีรูปกระเป๋าอยู่เห็นไหมตรงนี้เจ้าจะมีรูปกระเป๋าอยู่ว่าให้เราไปหับกระเป๋าตรงไหนอย่างเงี้ยคนต่อเครื่องก็จะไปแหมตีหนึ่ง นี่แหละเวลาเราไปต่อเครื่องก็เหมือนกันเจ้าเราก็จำเอาสมศรีก็ใจความจำเอานั่นแหละถามว่าอ่านออกอ่ะอ่านออกเพราะ เอ บี ซี สมศรีได้อยู่แต่ว่าถ้าเฮือสมศรีมาสะกดเป็นคำเป็นตัวในสมศรีอ่านไม่ออกนะเจ้า เอาก็ดูสังเกตเอานั่นแหละเออเนาะ ก็เดินตามเข้าไปเจ้าจะมีพนักงานบอกนะคะตรงนั้นตรงนี้เอาก็เดินตามตามเข้าไป ใช่วิทย์ไอ้ปะทองอย่างวิทยานนี่ค่ะ <laughs> อูกำจ้างอันนี้ก็ไปยืนรอเจ้ายืนรอรถไฟนะคะ ประมาณนาทีหนึ่งอืมประมาณนาทีหรือสองนาทีเพื่อขึ้นรถไฟไปเอาไปรับกระเป๋า แล้วก็ไปทางออก เพราะว่ามันตึกใหม่มันก็ไกลเหมือนกันเนาะ นี่เจ้าคนก็เยอะ อันนี้ลงเครื่องประมาณจักวันนั้นเนาะ ทุ่มหนึ่งทุ่มเกิงประมาณนี้แหละมั้งจำได้ละประมาณทุ่มหนึ่งแหละแหละเจ้า อันนี้ก็มารอรับกระเป๋าละถ้าใครชอบคลิปนี้กะ ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ